ต้นมะเขียบต้นน้อยหนาต้นน้อยๆมันคือดกแต่ ได้เป็นหลายงวดเลย อัดต่อ นี่ยังเป็นดอกดีเนาะมันรับแดดรับแสงดีมากไอ้รุ่นต้นนี่
บักกอกก็ดกเนี่ย
เนี่ยต้นมะกอกแล้วโอ้ดกดก ดูลูกต้นมะกอก กอกป่าหรือกอกอะไร ต้น
ที่สมตำแซ่บไปเด้
ดกมากครับ นู่นน่ะ
หวานฝาดหวาน
ต้นมะกอกเอาไปใส่ส้มตำอร่อยมาก
เปรี้ยว
ต้มตำส้มตำบักฮุ้ง ต้นบักฮุ้งเนี่ยนี่ต้นกระถิน ต้นพระเกษตร ภาษาอีสาน ภาษาไทยกับ ต้นกระถินก็ เห็นไหม <laughs> แล้วก็ พาแม่มยางเบิงทงหน้าเลย ขึ้นชิงเมนมาลงขอนแก่นไปหับ
ฮะ
ไปหับอยู่ขอนแก่น
ขี่รถตู้มาตัวขี่รถตู้มาลงบขสกสิน
อ้าวพี่บ่ได้ไปหับป่ะ
ชีวิต
โทรไปว่าล่ะ
โทรไปฮับอยู่แต่ว่า
บ่เห็นกัน
ฝนตกบ่เห็นกันโทรศัพท์ไอ้ก็รับบ่ได้เวลาเขาโทรเข้า ไอ้เคลียร์ยามใดมีแต่ล็อกเคลียร์ยามใดมีแต่ปิด เคลียร์รับน่ะ
มันอันนี้มันล้วนมั้ง
มันเกิดโหมด เนี่ยนะมันเขียนไว้
หมดเครื่องบินบ่ ก็เอากดออก
ไอ้บ่ได้กดออก
จะรับบ่ได้
ปิดไว้เลยเห็นบ้านบ่เปิดจักเทื่ออยู่เครื่องน้อยก็ปิดเครื่องใหญ่
แม่อ่อนเขาไล่ตุ้งนุ่งนุ่งมาหา
เครื่องน้อยก็บ่มี คลื่น
ขึ้นเครื่องบินเข้าไว้มีสัญญาณ อับ ถ่ายได้แต่วิดีโอ ในเครื่องบินนะ ถ่ายเครื่องบินถ่ายวิดีโอขึ้นเครื่องบินก็ถ่ายรูปมาเบิ่งถ่ายวิดีโอมาจัก 2-3 นาทีก็เบิ่งได้ไหม ขึ้นเครื่องบินก็ถ่ายใส่วิดีโอโทรศัพท์มาถ่ายก็ถ่ายออกหน้าต่างบ่
บ่ได้ตาไอ้นั่งติดนักกับตาตั้งเลยมีแต่หมู่พวกแหละคุยใกล้กันเขาถ่าย ติดก้อนเมฆ
ถ่ายแล้วก็บอกเขาส่งให้บลูทูธให้แม่เจ้าก็ส่งมาให้ข่อยแม่
ไอ้บ่ออกมา
ส่งไลน์ ข่อยลง YouTube ให้
ถ่าย
เอาลง YouTube ให้ต่อ
เขาสนุกถ่ายเขาติดหน้าต่างแต่ว่าเขาบ่ติดหน้าต่างคือไอ้ติดหน้าต่างขอโทษนะครับขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูป โอ้วิวทิวทัศน์งาม
ของเจ้าโทรศัพท์ถ่ายชัดก็บ่ถ่ายมาซัมซุงอ่ะ
เครื่องนั้นเอาให้บักแบงอยู่เลยเมื่อวานเมื่อคืน
น่ะว่าจะเขาว่าจะส่งไวไฟเข้าเครื่องของเจ้าจะไปเล่นหยังก็เล่นได้ทุกอย่างเดี๋ยวค่อยตั้งใหม่ ตั้งเล่น เอาให้แบงค์เล่นบ่ให้มันเลย
บ่ให้มันเลยทั้งหูฟังทั้งงาน
โอ้
บ่อยากเล่น
ถ่ายรูปชัด
ใช่ชัดเจนแล้วแบ่งมันโอ้ดีที่สุดเลยลุง
มันถ่ายภาพชัด
<laughs> มีเครื่องเดียวนี่แหละที่ผมใช้มาที่ดีกว่าเพื่อนๆนะท่าน ดีแล้ววันนี้ผมจะไปเที่ยวผมจะเอาไปถ่ายรูปไปส่งถ่ายรูป
ถ่ายชัด ซัมซุงภาพชัด
มัน ไปถ้ามันไปเที่ยวมันคู่พาไปทัศนะจรเนาะ กบไปส่ง
อัดแบตแต่ก็ถ่าย
กบตัวนี้สงสัยกบไปรับนะคือ กบไปรับ
ถ่ายภาพมาเดี๋ยวสิลง YouTube ให้มัน เนี่ยถ่าย ทุ่งนานู่นไปอยู่ตรงนู้นเนี่ย
มาจากมือข้างมืออื่นเนี่ยครับ
หยุดจันทร์อังคาร โดดมาตัวคันมาผู้เดียวก็นั่งรถบขส.อันนี้แหม่มลางานแหม่มก็มานำก็เลยเอารถมา รถกระบะมา เติมน้ำมันไปทางมาทางกันนะน้ำมัน โอเคครับแค่นี้ก่อน